ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมบาสลูน่าพังค์นะครับวันนี้ผมก็จะพามาแถวตลาดกิ่งเพชรซอยเพชรบุรีสิบนะครับซึ่งตลาดกิ่งเพชรเนี่ยผมโตมาตั้งแต่เด็กๆนะครับและวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูแถวนี้นะครับว่า สามสิบ กว่าปีมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็โรงหนังราชเทวีรามาจะเป็นยังไงบ้างในปัจจุบันนะครับขอเพื่อนๆเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ
ซอยเพชรบุรีสิบสอง เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีโรงหนังนะสมัยป้าป้าเด็กๆเลย ดูดิว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะ
เราอยากไปดูโรงหนัง
เนี่ยเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวจะ
ไม่เคยดู
เดี๋ยวน่าจะผ่าน ใช่หรอ ก็ไม่ได้ขายนก
เท่าไหร่ นะคะ เมื่อมาจากตลาดสนุก
มองรถนะนี่เดี๋ยวเราเดินออกตรงนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูโรงหนังตรงนี้ก่อน น่าเดินข้างในหรอ
นั่นคืออะไร
ไหน
นะ
อ๋อไม่ต้องเขงนู่นอันนั้นเป็นอะไรอ่ะ ของเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์อ่ะ
ไม่ถูก
ตรงนี้ทะลุทะลุตลาดสมัยป้าเด็กๆเดินไปทะลุตลาดได้ตรงนี้ ซอย ยี่สิบสี่ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ซอยเพชรบุรีสิบสองทับหกนะ ตรงนี้ เอ้า ไม่ใช่โรงหนังแล้วเหรอกลายเป็นแบบนี้แล้วนะ
โรงหนังมันเดินทุก
ปกตินี่ปกติตรงนี้เป็นโรงหนัง เออ
อันนี้นะ
เออ อ้าวกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะ
อ้าวโรงหนังมันเดินทุกทีแล้ว
เออ ร้อนอ่ะ ขอหลบหน่อย
กล้องก็สวยดีนะตอนนี้เดินตรงนี้เดียว
อันนี้เมื่อก่อนเป็นโรงหนังใช่ไหมครับ
เป็นโรงหนังราชเทวีครับโรงหนังเก่า
ผมอยู่สามสิบกว่าปีเดี๋ยวก็เลยย้อนมาเมื่อก่อนเด็กๆผมวิ่งเล่นในตลาดกิ่งเพชร
ได้แต่ผมก็อยู่ที่เกิดเนี่ยนี่ก็เป็นโรงหนังราชเทวีไง
อ่าแล้วเขาสร้างตรงนี้นานยังครับ
อุ้ยเกือบสิบกว่าปีแล้วมั้งสิบกว่าเขาเริ่มดูขายประมาณสิบกว่าปีแล้ว ได้ประมาณเกือบ
อ๋อ เป็นสิบปีเขาสร้างไปอะไรเป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไร
เกือบยี่สิบปีใช่ใช่ นี่เป็นหอพักหอพักหญิงครับ อันนี้เป็นห้องเช่าห้องเช่าที่มีตั้งนานแล้วแต่เนี้ย ตรงนี้ก็เป็นโรงฉายอ่ะเป็นหอพักหญิง
อืม อ๋อ
ใช่ ข้างในก็เป็นลานจอดรถกว้างเขาเพิ่งรื้อไปนะป้ายอ่ะ
อ่าใช่
เพิ่งรื้อป้ายไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเองของเดือนที่แล้วมันเป็นนี่นี่ปรับปรุงเขาเขียนว่าปรับปรุงใหม่โรงหนังรามาราชเทวีรามารามา
อืม
เขาเพิ่งรื้อถ่ายเอารื้อไปแล้วถ่ายทาสีเนี่ยผมก็ถ่ายเก็บไว้
ใช่ เมื่อก่อนเด็กๆผมก็
อ๋อ
เคยเข้าไปไม่ได้เป็นโรงหนังโรงหนังควบ
ผมก็เกิดที่นี่แหละ ใช่โรงหนังพวกพวกสองสองลูกนี้มีคอนเสิร์ตเล่นอะไรพวกเนี้ย
อืม
ผมเกิดที่นี่อ่ะ เป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ผม
เดี๋ยวนี้พวกโรงหนังรามามันมันยุบหมดแล้วครับ
พวกที่เป็นหนังควบอะไรอย่างงี้
อ่าหลังกรุงธนรามา
มี
เนี่ยก็ปิดไปแล้ว แล้วก็สามสี่ย่านเนี่ยมันก็ปิดไปแล้วมันก็ปิดไปแล้ว
อืม ขออนุญาต อืม อ๋อ
แต่ที่ผมผมห้าสองห้าสามเนี่ยเกิดมาผมว่าโรงหนังอะมีโรงหนังอะมาสามเกิดที่นี่แต่ว่า
อ๋อผม ไอ้ร้านขายขนมเด็กตรงนี้ยังอยู่ป่ะ
ไม่อยู่แล้วครับ
อ้าวที่เขาขายเป็นสิบสิบปีนะ
แต่บ้าน อ่าใช่ขนมโบราณหมดเด็กๆอันนี้เนี่ยเนี่ยอยู่
ที่ที่ผม อ่า ผมก็โตมาจากร้านนั้นแหละ
อาม่าอาม่ายังอยู่อาม่ายังอยู่อาม่าที่ขายของก็ยังอยู่
อ๋อ
เนี่ยในซอยเนี่ยแต่ก็เลิกขายไปแล้วแกอายุเยอะแล้วอ๋อไม่ได้ขายของเด็กเป็นแผงอ่ะอ่านะ
ไม่ขายแล้วเหรอ แล้วลูกลูก ลูกลูกรุ่นลูกเขาไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ได้ขายแล้วไม่ได้ขายแล้วตอนเด็กผมซื้อจำมีลูกไข่มีหมุนอ่าเลือกปีนกันขายของเป็นเป็นแผงเลย
จะนี่จะพาลูกมาผมมาดูหน่อย เออ
วางขายเต็มเลยอาม่าแต่อาม่ายังอยู่นะ อาม่าเก้าสิบแล้วแปดสิบกว่าเก้าสิบแต่นั่งอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ โหตั้งแต่รุ่นผมเลยเก้าสิบอืม
นี่เก้าสิบแล้วนั่งอยู่หน้าบ้านอะอาม่า
อืม
จะนั่งอยู่หน้าบ้านนะแต่ก่อนมานั่งวินผมเดี๋ยวนี้ลูกๆเขาไม่ให้มานั่งแล้วกลัวเขาจะไปลงเจตรงนี้ อาม่ายังอยู่
แล้วตลาดสมัยนี้ยังมีงิ้วอยู่ไหมเมื่อก่อนมันจะมีงิ้ว
มิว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 มีมี
หรืออ๋อสมัยนี้ยังมีอยู่
มีอยู่ครับก็ศาลเจ้าอยู่เนี้ยตลาดเก่านี้ก็ในซอยเนี่ยเป็นปีเป็นปีนึงมีครั้ง เขาไหว้เจ้าอ่ะ
อืม
เนี่ยศาลเจ้าเนี้ย
เมื่อก่อนเด็ก
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ก็ตรงนี้แล้วเล่นตรงนี้
มีงิ้ว ตอนเด็กๆผมก็เนี่ยมาหน้างิ้ว
อ่าเล่นนี้เล่นตรงนี้ตลาดเก่า
มีขนมไม่เกมกดอะไร
ครับใช่ใช่ เก็บกดเล่นเล่น
ดี
ไหมโดดเรียนผมก็มันดูหนังเนี่ยแอบดูหนังเนี่ย
ใช่
ตลาดตรงนี้เขาก็ขายพวกก๋วยเตี๋ยว
อืม
ตลาดเก่าเนี่ยในซอยเนี่ยรื้อหมดแล้วข้างหลังเนี่ย ลูกสาวครับเนี่ยน่ารักเนี่ย
ใช่ลูกสาวสวัสดีลุงนะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ครับผมครับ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 
ไปเดินดูเข้าไปข้างในหน่อยครับ
เดินเดินเข้าไปเดินอยู่เมียมากขวามือแกนั่งอยู่หน้าบ้านอะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดกันแล้วครับสมัยที่ตอนเด็ก
มันต้องห้าสิบปีเนี่ย
ๆใครครับ
อยู่ที่เนี่ยเราอยู่มาเนี่ยห้าสิบปี
ของป้าอยู่ห้าสิบปีแล้วเหรอโอ้โห
นี่นี่นี่หกหกสิบเอ็ด
อ๋อ
อยู่มาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบห้าสิบกว่าปีแล้ว
กะว่าจะมาดูว่าร้านเก่าๆสมัยที่ผมเด็กๆยังอยู่ไหมตะกี้เจอวิน จะมาถ่ายหน้าโรงหนัง ป้ายราชเทวีในสมัยเด็กๆผมอ้าวกลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ที่จอดรถเป็นอพาร์ตเมนต์
โรงหนังอ่ะเขารื้อโรงหนังอ่ะเขารื้อแล้วแล้วก็ทำเป็นบ้านเช่า
อ๋อ
จะไปดูตรงนั้นไหม
เขาบอกว่าเป็นตำนานแล้ววินมอเตอร์ไซค์บอก
แล้วตลาดกิ่งเพชรนี่ก็ ก็มีอยู่ก็จากใหญ่นะก็เหลืออยู่แค่ตรงนี้นอกนั้นเป็นลานจอดรถหมด
อืม อ๋อ อ๋อตรงนี้ก็กลายเป็นลานจอดรถหมดเลย เมื่อก่อนเป็นขายของนะตลาดสด
ก็เป็นตลาด
อ่า
ก่อนยายก็ขายอยู่ในนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แค่
แล้วข้างในนี่ก็คืออ๋อไม่มีแล้วเป็นที่จอดรถมีอยู่แค่แนวยาวนี้
ยาวแค่นี้
อ๋อตรงไปตรงนู้นด้วยใช่ไหม
ตรงนู้นมันคนละตลาดกัน
อันนั้นเขาเรียก คนละเจ้าของ
เขาแบ่งสมบัติแล้วเขาได้คนละส่วน
อ๋อ
ตรงตลาดนอกนู่นกับโรงหนังเรื่องของเดียวกัน
อ๋อครับ เจ้านี้
ไปเลี้ยงไหมล่ะ
<laughs> ไปเลี้ยงเนี่ยภาระภาระ <laughs> ภาระ
เราไม่เลี้ยง
นอนนะนั่นนะ
ไม่ระยะดีลูกเลี้ยงแล้วมันเป็นภาระไปแล้ว เนี่ยตอนนั้นน่ะไม่สบายอ่ะเป็นนิ่ว รักษาก็ต้องหกพัน
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้แหละ เป็นนิ่วไงเยี่ยวไม่ออก
อืม
พาไปให้เขาพาไปหาหมอ รักษา
แล้วตอนนี้ฉี่ออกยัง
หายแล้ว
ปกติ
หายแล้วอย่างนี้ไปรักษาป้าเขาไปรักษาแล้ว โอเคป้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ป้าไหนป้าบอกว่าจะไปดูหนัง
ไม่มีแล้วอ่ะตอนแรกป้านึกว่ามีตลาดไงไม่มีแล้วตรงนี้เป็นศาลเจ้าแล้ว
แมวเยอะ
อืม
ตอนไปเด็กๆไปเล่นกับแมว
เล่น
ร้านนั้นปะ
ขี้แมว
Channel sha la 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 la, we are lunarpunk, loo loo lunarpunk. Night, night moonwalk feels so alive. Lights blur as we jump, heartbeat sinking rhythm, eyes locked in the prism. Hi, welcome to lunarpunk. Channel sha la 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 la, we are lunarpunk, loo loo loo, lunarpunk, loo loo loo, lunarpunk. Night moonwalk feels so alive. Lights blur as we jump, heartbeat sink in rhythm,
ร้านตัดผม
eyes locked in the prism. City lights they glow tonight. Rabbit home, Channel side, moon up, no end in view, speeding through the midnight blue. I welcome to Lunarpunk Channel, sha la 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 la, we are Lunarpunk, Lunarpunk.
มีร้านเกมที่ป้าป้าเล่นสมัยเด็กด้วยมั้ยนะ
Night moonwalk feels so alive.
จะซื้อของเล่น ร้านนั้นน่ะ
Lights blur as we jump.
ก็มันมีสลามด้วย
เป็นสลามก็เดี๋ยวไปซื้อร้านยี่สิบเนี่ยลูก
Rhythm, eyes locked in the prism.
มาดูว่าป๊าป๊าเก่าจะถึงแล้วที่
Channel sha la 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 la, we are Lunarpunk, Lunarpunk. Night moonwalk feels so alive. Lights blur as we jump. Heartbeats sync in rhythm. Eyes locked in the prism.
แมว
ไหนแมวอยู่เพียบเลยมีแมวเยอะอะเฮ้ยร้านขายยายังอยู่เหรอคุณอาร้านขายอันนี้ร้านขายยาสมัยป้าเด็กๆนะ
เฮ้ยหมูถ้าเห็นหมูวิ่งผ่านปะ
หนูหรือหมู
หมูเนี่ยอยู่ใกล้
อืม
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนไม่เหมือนเลยอะ
คุณอาอย่าอย่าเอาหน้าเข้าไปนะ
ไม่ดูอะ
ชื่ออะไรเนี่ยกาฟิลเปล่า
แต่นี้ก็
เขิน
ดูข้างในห้องเรา
เจอเดอเดอโหนี่ร้าน ร้านขายของชำเอ้ยนี่ดูบ้านป้าเห็นดูบ้านป้า ไม่นี่บ้านป้าเก่านะเนี่ยไม่รู้หลังไหนอะ เอาตายใครเสียแล้วมั้งเห็นมีตั้งหลายเจ๊
นายเก็ตตัวเขาเสียไปหมดแล้วก็คนคนหนึ่งตัวใหญ่ๆก็เสียหมดแล้ว
อ๋อ
เสียทุกคนเลย
เหรอ
เดินกันไม่ไหวกันอยู่แล้ว
ผมอยู่ตั้งแต่เด็กไงก็เลยจะย้อนมาดูสมัยนี้เป็นยังไงนี่ลูกสาวดิลูกน้าสวัสดีป้าสวัสดี
น่ารัก
โอ้สามสิบกว่าปีตะกี้ก็ไปตรงตลาดเปลี่ยนไปหมดแล้วตลาดเนี่ย
ก็ทำใหม่
โรงหนังราชเทวีเมื่อก่อนเคยอยู่ไปที่ไปถ่ายกลายเป็นอพาร์ตเมนต์หมดเลย
เขาขายไปหมดแล้ว
อืม
ขายแล้วก็เอามาขายต่อ
เปลี่ยนไปเยอะเลย โอเคครับเจ๊ครับสวัสดีขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไปไปมันนะไป
แล้วอะไรก็ของคุณ
เฮ้ยเดินเข้าตรงนี้ก็ได้มั้ง เนี่ยเมื่อก่อนป้าเล่นเล่นลูกแก้วลูกไพ่ในซอยเนี้ย
กับเพื่อนอ่ะ
ใช่ เออไม่น่าหยอดได้จ้ะเออมีตู้หยอดด้วยด้วย มีตู้หยอดด้วย
จะไปซื้อสลามร้านหนู
ร้านร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นซอยแคบๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทะลุเข้าในตลาดกิ่งเพชรกัน
แล้วก็เราก็จะไปซื้อของเล่น
อยากซื้ออยากซื้อของเล่นนะ นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ไปเจอแมวอีกแล้ว แมวเยอะ ตรงนี้ก็ไปทะลุตรงโรงน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับ สมัยเด็กๆก็คือจะเดินเดินทะลุมาตรงนี้ประจำ
ไม่ได้ดู
เดี๋ยวไหนต้องเลี้ยวป่ะ
ก็มีอยู่ทางเดียว
เลี้ยวอย่างเงี้ยทางเดิม
ถ้าของเล่นปะ
เออ ซื้อแล้วเวลาซื้อแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะ ถึงบ้านก่อนนะ เอาสีไหน
อะไรเป็นน้
เออดูดิดูดีๆนะ
น้ำลายเอเลี่ยน ก็เรียกน้ำลายเอเลี่ยน
ำมันเป็นน้ำ
ใช้ได้มันจะเป็นแบบ มันไม่ติดมือ
อ๋อ เพราะว่าตอนแรกเรียกว่ามันเป็นน้ำ
ใช้ได้
แต่อันนี้เหมือนน้ำนะมุนา
ยังไม่เป็นไรมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราออกมันก็
ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
นะ พิจารณาเราที่ได้สิ
เอานี้
เดี๋ยวทางนี้เราก็จะเดิน
ขนมมันไม่สะท้อนหรือไม่
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางนี้แล้วเราก็จะไปออกตรงซอยกิ่งเพชรนะครับ
อุ้ยป้าอันเนี้ย
โอ้ตัวเบลอเลยอ่ะ
นี่น่ากลัว
<laughs> ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่กับปลาฉลาม
อืม
น้องไม่
ไม่ได้อย่าเหยียบขี้แมวนะ
แล้วตอนนี้ไม่กัด พี่น้องน่ารักอ่ะ เจอแมวจรที่ไหนเล่นเล่นทุกอัน
ไม่ใช่แมวจรนะเนี่ยมีเจ้าของนะมีปลอกคอนะอ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเฮ้ยกินหญ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วก
เฮ้ยมันกิน
ครับพอมันกินรู้ไหมทำไมถึงแมวมันกินหญ้ามันจะได้อ้วกแล้วก็ปล่อยอาหารพิษออกมา
อืม ตกใจ อ้าวตรงนี้เป็นร้านหนังสือหายไปแล้วอะ กลายเป็นร้านข้าวไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันเป็นร้านหนังสือเมื่อก่อนอ่ะกลายเป็นร้านข้าวไปแล้ว ร้านสุชัยสมัยเด็กๆร้านเจียอัน ตอนนี้ร้านเคยเป็นร้านเคฟ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังกลับ
ใช่ งั้นไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย